สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ปีนี้สิพาเบิ่งบักอันแอปเปิลจ้ะพี่น้อง ดกดกเด้อปีนี้ อย่างดกเลย ปีนี้บักแอปเปิล สุดยอดดกเลยจ้ะ ลมอาจสิแฮงแหน่เด้อจ้ะ ลมแฮงแฮง แอปเปิลปีนี้ยอมรับเลยจ้ะพี่น้อง ดกอีหลี นี่ บักแอปเปิลอันนี้บักแอปเปิลแดงเด้อจ้ะนี่ ดกคักแล้วปีนี้ เบิ่งจ้ะ ปีนี้ สิเก็บสะออนเก็บอีหลีละปีนี้เบิ่งนะ ปีที่แล้วมันบ่เป็นปานใดจ้ะ เป็นบ่กี่ลูกแอปเปิลมันสิเป็น ติดปีเป็นปีจ้ะ นี่ ดกคัก อันนี้ก็พันธุ์แดงจ้ะนี่ แต่ว่าอันนี้ลูกมันใหญ่คือจั่งบักแอปเปิลฟูจิน่ะจ้ะนี่ อันนี้มันพันธุ์แดง คนละต้นกับหว่างหั้น ต้นนี้ก็ต้นมันหน่วยใหญ่ต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้บ่ดกเท่าต้นที่แล้ว แต่ว่าก็ ดกเติบอยู่ ลูกใหญ่ใหญ่อันนี้ถ้ามันเป็นเต็มที่ลูกใหญ่หวาน ต้นเนี่ยลูกใหญ่ ลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นอีกจ้ะพี่น้องเนี่ย ต้นเนี่ยมันพันธุ์สีแดงมันคือบักแอปเปิลฟูจิเนาะ นี่ เสียงก็สิดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ แฟนเลาตัดไอ้นั่น ตัดฮั้วต้นไม้ สะออน สะออนจ้ะพี่น้องเบิ่งนะ กลับมาต้นนี้ล่ะจ้ะ ลูกจะดกไปไหน ดกอีหลีเด้ต้นนี้ อุ้ย นี่ สิพาเบิ่งอันนี้ต่อ ดอกบักอันสตรอเบอรี่ป่าจ้ะ ดอกติดหลายหลาย แต่ลูกสิติดบ่เด้อ สิพาย่างไปเบิ่ง แต่ว่าบักแอปเปิ้ลเขียวปีนี้บ่ติดปานใด ติดอยู่บ่ติดหลายจ้ะ นี่บักแอปเปิ้ลเขียว มันติดอยู่ ติดอยู่ แต่บ่ถึงกับดกคือจั่งบักแอปเปิ้ลแดงปีนี้ อุ้ย ภูมิใจ เก็บเหี่ยอีกละปีนี้ เบิ่งทรง ดอกสตรีว่าซั่น ดอกสตรอเบอรี่ป่า ติดดอกหลายอยู่เด้ปีนี้พี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ ขาวๆ แม่นหมดเลยจ้ะ ขาวๆ ดอกสตรอเบอรี่ป่า คิดว่ามันสิติดหลายดอก เก็บอยู่นี่แหละจ้ะ ในสนามบ้านนี่แหละจ้ะ มันขึ้นของมันเองทุกปีเนาะ เฮาก็เก็บ เก็บกินทุกปี สตรอเบอรี่ป่ามันสิหอม ลูกน้อยๆ สิพาย่างไปเบิ่งบักสตรอเบอรี่ เอ้ย บักอันนั้นอีก บักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลน้อย แต่ลูกสีแดง แต่ โอ้ย ถ้ากินส้มนี่กับพริกเกลือนี่ยังแซ่บเลยจ้ะ นี่จ้ะ บักแอปเปิ้ลน้อย ก็บ่ถือว่าลูกน้อยปานใดดอก พันธุ์เนี่ย ถ้าตำกินหรือกินกับพริกเกลือพริกน้ำปลานี่ โอ้ ยังแซ่บเลยจ้ะ ส้มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ จักหน่อย บ่หวานหลาย เปรี้ยวๆ หวานๆ น่ะจ้ะ นี่ เบิ่งแหน่ มันก็ยังลูกส่ำนี้อยู่ นี่ โฟกัสบ่ล่ะ นี่ รอเบิ่งการเติบโตของมันไปเรื่อยๆ นี่แหละจ้ะพี่น้อง อุ้ย